สวัสดีครับ ร้านคลองถมพลาซ่าบายปุ๊นะครับผม วันนี้ผมมีเกมสนุกสนุกมาให้เล่นนะครับ สนุกสนุกกันนะครับ เป็นเกมแจกเงิน 500 บาทนะครับ เกมแจกเงิน 500 บาทนะครับ เล่นง่ายครับ เพียงแค่นะครับท่านเนี่ย ต่อใต้โพสต์นะฮะต่อใต้คลิปต่อใต้คลิปที่ผมลงคลิปเนี่ยว่า เลข 2 ตัวหลังนะครับ ของอันเนี้ย มันคือเลขอะไรนะครับ ดูเลขแรกๆก่อนนะครับ 0A 76748 แล้วก็ข้างหลังอีก 2 ตัวล่างเนี่ยคือเลขอะไร นะครับ ถ้าใครทายถูกนะฮะแจกเลยนะ500นะครับผม เราจะแจกให้กับท่านเดียวเท่านั้นนะฮะที่ทายถูกท่านแรกเท่านั้นนะครับ ที่ทายถูกย้ำนะฮะแจกท่านแรกเท่านั้นที่ทายถูกนะครับ ว่า 2 ตัวหลังเนี่ยนะครับเนี่ย2ตัวหลังเนี่ยที่ผมเอา ฐานปิดไว้เนี่ยมันคือเลขอะไรนะครับ สองเลขเองนะครับ ก็ลองทายกันมาดูนะครับ โพสต์ทายต่อใต้คลิปเรานะครับ ว่าเลขอะไรแล้วก็วงเล็บเบอร์โทรของท่านไว้ด้วย ถ้าเกิดท่านไหนที่ เป็นท่านแรกที่ทายถูกนะครับ เราจะติดต่อกลับไปแล้วก็แจกเงินท่านนะครับผม สนุกสนุกกันนะครับ แล้วเราก็จะมี กิจกรรมดีๆแบบนี้กิจกรรมสนุกสนุกแบบนี้มาให้เล่นเรื่อยๆเลยนะครับ เป็นกิจกรรมใหม่ที่ผมคิดว่าสนุกดีก็ ทุกท่านก็ได้ประโยชน์กันด้วยนะครับผมมารวมด้วยช่วยกันนะครับ ก่อนที่จะทายก็ กดติดตามกันให้หน่อยนะครับผม ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ